สวัสดีครับนะผมหนึ่งนะฮะวันนี้ผมจะพามาที่วัดสามต้าวนะครับ วัดสามต้าวนี่ สูงน่าดูนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางที่เห็นได้ไทยสุดนะครับ ไปลองดูแล้วกันนะครับ ดูบรรยากาศข้างหน้านะฮะแล้วฟังดูแล้วกันนะ นี่เป็นพระธาตุนะครับนะเดี๋ยวดีเจหนึ่ง ผมจะขับไปให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นวัดสามต้าว นะฮะลองไปดู นี่นะฮะวัดสามต้าว ก็เป็นบรรยากาศที่น่าชมน่าดูนะครับน่า ก็คือเสียน้ำมันรถก็คือแบบคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าการ รถคุ้มค่านะ นี่คือวัดนะฮะ วัดสามต้าว เราลองมาดูด้วยกัน นะฮะ สามเต้า ทางข้างหน้าโอ้โห ยอด นะฮะ ก็ลองดูแล้วกัน ผมกำลังขึ้นมาที่วัดสามต้าวนะฮะ แรกนี้นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศที่ น่าชมน่าดูเหมือนกันนะฮะ ดูบรรยากาศให้ดูดีแล้วกันนะฮะ วันนี้ผมเดินทางมานะครับ ก็ ลองดูบรรยากาศทั่วๆไปเนี่ยที่ในเจนที่ผมบอกว่า จุดศูนย์กลางเทิดไทยนะฮะ ถ้าเราฟังลองดูแล้วกันนะครับ นี่จุดศูนย์กลางเลย นะครับ เดี๋ยวผมซูมดูให้ดูแล้วกันนะครับ เนี่ยหมู่บ้านเทิดไทยทั้งนั้นเลยนะครับ บรรยากาศสูงที่สุด บนยอดดอย นะครับ นี่ ลองดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ อย่างวันนี้นะผมจะพา ลองมาดูนะครับ นี่คือ วัดสามต้าวพระธาตุนะครับ พระธาตุตรงนี้นะฮะ ก็ลองดูแล้วกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ สวย นะคุ้มค่าในการมาดูมากเลยนะครับ ตามบรรยากาศที่น่าดูน่าชม นะฮะเราดูบรรยากาศวิวต่างๆหลายอย่างที่ เราได้เห็นได้ชมกันดูตรงนี้นะครับ ดูสวยไหมครับ นะดูจังๆตามจังหวะ พระธาตุเนี่ยเหมือน พระธาตุชเวดากองพม่านะครับ ก็หลายอย่างที่เราได้ เคยชมเคยดู นะครับ ลองสัมผัสดูนะใครว่างๆมาที่เทิดไทยเรา และอย่าลืมมาแวะที่วัดสามต้าวแล้วกันครับ